สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่ากุลุกุลุชิการเดนชานะครับผม คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่เอ่อเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปหรือว่าแยกแยะออกนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มีเนื้อหาทางเพศนะครับแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงตามที่เกมบอกไปข้างต้นนะครับผม ก็ประมาณนี้ส่วนเกมวิดีโอนี้เป็นเกมสำหรับ พี ซี นะครับเรื่องราวของเกมนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เอ่อผมเกริ่นสั้นๆก่อนนะว่าเกมนี้เป็นเกี่ยวกับการ เอ่อแนวแบบว่า ล่วงละเมิดทางเพศในเอ่อรถไฟนะครับ <laughs> อีกแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้จะเป็นแนวออกค่อนข้างสมจริงนิดนึงนะครับแล้วก็ เอ่อพิถีพิถันแล้วก็มีอะไรที่แบบ ลึกซึ้งเยอะกว่านั้นด้วยนะครับค่อนข้างจริงจากหลักความเป็นจริงเยอะนะครับเกมนี้ โอเคงั้นเราก็ มาลือกันเลยดีกว่าเดี๋ยวดู setting ก่อนนะครับว่าทำไมเสียงเกมมันไม่มีเลยว่ะ เอ่อ เอ๋ อ๋อโอเคว่าแล้วทำไมเสียงไม่มีให้ตายเถอะ ปรับไปร้อยเลยครับเดี๋ยวค่อยเป่าเอาในการตัดต่อ โอเคไปเรามาดูดีกว่าว่าเกมนี้เขา จะให้อะไรเราบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับที่วิดีโอนี้ อาจมีเนื้อหาที่ค่อนข้างไม่เหมาะสมนะครับผม ไปเราดูเลยดีกว่า สตาร์ท แล้วก็เกมนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมจะใช้ Google Translate ในการแปลนะครับเพราะงั้นก็อาจจะมีบางคำที่เอ่ออาจจะฟังไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ขออภัยที่ด้วยนะครับผม คุณต้องการที่เริ่มต้นเกมใหม่หรือไม่ อ่า intro โอเคมา เอ่อ normal หรือ hard อ่า <laughs> normal พอ ยากเกินไป โห อะไรหนาวะเนี่ย เอ่อ control space bar enter แป๊บนึงขออนุญาตศึกษาหนึ่งนะครับ โอเคเข้าใจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เล่นในเกมเดี๋ยวคงรู้เองนะครับ แต่วันนี้มีเสียงแบบข้อความพิมพ์หรืออะไรเลยป่ะ ฉันตื่นขึ้นมาด้วยเสียงทีวีที่ดังลั่น แทนนาฬิกาปลุกของฉันทันทีฉันลุกขึ้นมาฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลย ตัวของฉันหนักพอๆกับตะกั่วเลยล่ะ และร่างกายของฉันก็สั่นและเหนื่อยล้ามาก เป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดเลยล่ะ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ วันนี้ฉันตื่นตั้งแต่เช้า ทำงานจนดึก แล้วกลับมานอนที่บ้าน ฉันไม่รู้สึกถึงความหมายของคำว่าผิวเผิน เช่น การให้รางวัล หรือการให้ความช่วยเหลือทางสังคม แต่ท้ายที่สุดแล้ว ฉันเป็นเพียงส่วนหนึ่ง และเป็นเพียงบางคนเท่านั้นที่ได้รับผลประโยชน์จากมันจริงๆ ฉันเบื่อเหลือเกินกับชีวิตที่เสียเวลาและหัวใจไปเปล่าๆแบบนี้ เหลืออีกห้าวัน ในรถไฟโดยสารที่ฉันขึ้นช้ากว่าปกติ มีกลิ่นที่อ่อนโยนและหอมหวานลอยผ่านจมูกของฉันขณะที่ฉันมองออกไปข้างนอกนั่นเอง ผมสีดำมันวาวและเรียบเนียน ริมฝีปากสีชมพูซีดบนผิวขาวใสบริสุทธิ์ และดวงตาที่สดใสไร้ซึ่งสิ่งสกปรก กับสาวแปลกหน้าคนนั้น ทำไม ฉันจู่ๆก็หมดสติไปในทันที ความรู้สึกเบื่อหน่ายและชีวิตชีวานั่นถูกปลิวหายไปอย่างกับเรื่องโกหก ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย การเคลื่อนไหวของหน้าผากที่น่ากลัวน่าขนลุกนี่ และอีกสิ่งหนึ่ง อารมณ์ที่บิดเบี้ยวก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉัน ฉันรู้สึกเหมือนฉันกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานโดยไม่มีเหตุผล ฉันต้องการที่จะทำเรื่องลามกกับผู้หญิงคนนี้ มันเหมือนกับสัญชาตญาณของฉันกำลังกรีดร้อง เอาแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้ my goodness แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย มีตัวเลือกแรกข้างบนนะครับ โอ้ย save ก่อนเลย มี save โอเค save ครับ <laughs> โอเค save สักอัน อันนี้ด้วยกันสิบ โอเคครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ เน้นย้ำอีกทีนี่เป็นแค่เกมนะครับ โอเค อ่า อันแรกนะครับ เป็นการ เอ่อ หน้าอก แล้วก็ก้นขา แล้วก็ไม่ทำอะไร แล้วก็จบ คืออะไรวะ ลองอันนี้คืออะไร อ่ะ โอ้โห มีแยกไปอีก เอ่อ มันเป็นตัวเลือกที่ปกติฉันไม่เคยทำเลยนะ อย่างไรก็ตาม ต่อหน้าความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จะพิชิตหญิงสาวที่ไม่รู้จักคนนี้ โดยฉันสูญเสียจิตวิญญาณตามปกติไปแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจับเลยเหรอ เออ กูเลือกเองนี่หว่า โทษทีผมเลือกเองแหละ ตอนนี้มันกำลังจับหน้าอกอยู่นะฮะ เกิดได้ฉันสัมผัสหน้าอกของหญิงสาวเบาๆ ฉันก็รู้สึกถึงสัมผัสที่นุ่มนวลบนฝ่ามือ มันชัดเจนจน มันชัดเจนเกินไปหรือเปล่า ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อยจังเลยแฮะ ไม่น่าแปลกใจที่คุณไม่ได้สังเกต แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ฉันจะค่อยๆจับหน่อยก็แล้วกัน อือหือ เด็กสาวคนนี้ไม่กรีดร้องแม้แต่น้อยครับท่านผู้ชม ด้านซ้ายก็จะเป็นเอ่อไอ้นี่ครับรถไฟน่าจะเป็น มันก็ยังไม่ขยับนะ น่าจะแบบเราต้องกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันน่าจะขยับเรื่อยๆครับ เอ่อข้างบนก็จะมี ตรงศีรษะแล้วก็ ถูหน้าอกนะครับ โอ้โห ม้วนหัวอื้อหือ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ อ่าก็ลองกดไปดูแล้วกัน อือหือถูเข้าไป ความสงบนี่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันกลายเป็นผีเลย ฉันรู้สึกขอบคุณที่ไม่มีวี่แววว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันต้องการที่จะทำกับผู้หญิงคนนี้มากกว่านี้ อือหือไม่มีใครอะไรเลยเหรอ อ่าเราจะเพิ่ม เอาความกระหายเข้าไปนะครับ น่าจะต้องแบบทำให้เธอแบบอารมณ์ยังไงดีอะ มีอารมณ์กับเรามากขึ้นนะครับ งั้นก็นี่เล่นหัวนมเลย ฉันลองใช้นิ้วถูกลางหน้าอกราวกับว่ากำลังค้นหาตำแหน่งของหัวนมของหญิงสาวคนนี้ จุดๆๆยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ แต่อย่างที่คาดเอาไว้ เด็กสาวไม่มีกิริยาอะไรเลย ไม่เป็นกิริยาอะไรกับฉันเลย ฉันเลยไม่รู้ซ้ำว่าฉันแตะโดนหัวนมของเธออย่างถูกต้องหรือเปล่า ถ้าฉันสามารถทำให้มันน่าตื่นเต้นขึ้นได้อีกสักหน่อยแล้วก็ ฉันก็น่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอามือลงแล้ว ลองทำอย่างอื่นดิ <laughs> เกมไปแล้วเหรอ เกมชัวร์ป้าบ
反省してくださいね。
โอ้ my god ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลย อย่าทำเรื่องเลวร้ายมากกว่านี้เลยนะ โอ้ my god คนนี้ใครใส่หูฟังเมื่อกี้ ได้ยินเสียงด้านขวาป่ะครับเมื่อกี้โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าประโยคมันแปลไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนเราจะหนีสมมติอันนี้ผมสมมติให้ฟังนะ เหมือนว่าเราจะหนีออกมาได้มั้งครับ แล้วก็ หนีออกไปเอ้ยไม่แน่ใจหนีโดนจับมาได้นะ แล้วก็โดนไปที่สถานีสถานที่นึง อ่า ออกมาได้แล้วอ่ะจากนั้นก็มีคนผลักหลังเราเลยครับ มันก็ไม่ได้ไกลไม่ได้ไปไกลสถานีคือรถไฟอ่ะ เปิดเสร็จใช่ไหม เราก็ออกมาครับ แล้วก็ ไปอยู่ตรงราวเอออีกข้ามหนึ่งของรถไฟอ่ะเออแล้วจากนั้นก็มีคนนึงผลักเราลงไปที่รางรถไฟนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออโลกเนี่ยหมุนช้าลงเป็นความรู้สึกที่ก่อนตายนะครับที่แบบจะมองเห็นทุกอย่างช้าลงนะครับและนั่นก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราได้เห็นและพอพระเอกมองขึ้นไปเนี่ยก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนที่เราลวนลามคนนั้นด้วยนะครับคือเธอผลักเราลงมา ตก รางรถไฟแล้วเราก็ตายนั่นเองแล้วเธอก็บอกว่า อย่าทำเรื่อง โหดร้ายอย่างนี้อีกต่อไปเลยนะ โปรดเลือกตอนจบสถานการณ์ที่สามารถเลือกได้จะเพิ่มขึ้นตามความคืบหน้าของเกมนะครับ โอ้โห Bad End ศูนย์เหรอ เวลานี้ก็มาถึงแล้วสินะ เวลาช่างมีจำกัดเหลือเกิน ฉันได้แก้ไขรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่โศกเศร้าและเริ่มที่จะเดินจากไป ไม่นานรถไฟก็มาถึงชานชาลา และประตูก็เปิดออกด้วยเสียงดัง ผู้โดยสารจำนวนมากลงสถานีนี้ แล้วก็ถูกผลักไปที่ชานชาลาในรูปแบบของคลื่นผู้คน เมื่อฉันลงจากรถไฟ เวลาที่แสนพิเศษก็หมดลง ขณะที่ฉันกำลังถูกคลื่นนวดอยู่นั้น ฉันก็รู้สึกตกใจอย่างหนักที่ท้องของฉัน ทีแรกก็นึกว่าไปชนใครมา แต่ไม่มีเลย ไม่กี่นาทีต่อมา ความเจ็บปวดรุนแรงคืบคลานเข้ามาในร่างกายของฉัน ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น เป็นไรอะ ท่ามกลางฝูงชนในที่สุดฉันก็เข้าใจสถานการณ์ของตัวเอง มีมีดแทงเข้ามาในร่างกายของฉันอย่างลึกที่สุด ทำให้เกิดกองเลือดที่เท้าของฉันเต็มไปหมด ทันทีฉันตระหนักเห็นสิ่งนั้นเข้า ฉันก็ยืนแทบไม่ขึ้น แต่ฉันก็ทรุดตัวลงคุกเข่า อะไรวะน้า ฉันรู้ว่ามันจะจบลงไม่ได้ด้วยดี ฉันไม่คิดเลยว่ามันจะจบลงเร็วขนาดนี้ ฉันจะโกหกถ้าฉันบอกว่าฉันไม่เสียใจกับการกระทำนี้ที่เกิดขึ้น แต่ยิ่งไปกว่านั้น แต่ฉันรู้สึกทรมานมีความรู้สึกผิด ตอนจบที่ต่างไปจากเดิมหรือเปล่า ไม่ว่าจะทางใดมันก็สายเกินไปแล้ว ในจิตใต้สำนึกที่รุนแรงของฉัน สิ่งสุดท้ายที่ฉันเห็นก็คือเด็กสาว ที่นองเลือดมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าอันเศร้าสร้อย
最低です。
Bad End คุณมันแย่ที่สุด โอ้ไม่กูดเน่ที่ฉันโดนเธอแทงตายอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวไหนบอกว่าเป็นเด็ก ซึนๆไง เป็นเด็กที่ไม่เคย ฮะ โอ้โห โหดร้ายเกินไปมุ้ย อะไรอ่ะ คือแบบ เหมือนว่าเราจะทำให้เธอมีความสุขไม่ได้มั้งครับ เธอก็เลยมาแก้แค้นเอามีดประจ้วงเขาให้ โอ้โห ห้าวันผมทำอะไรไปเนี่ย ห้าวันคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยท่านผู้ชม โอ้ผมไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ มันไม่มีอะไรไอ้นี่เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงไปเลยอะครับ อื้อหือ เห็นหน้าตาซื่อๆนี่ หือ โหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกิน โอเคครับ เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ผม ผมแบบลองทำทุกอย่างแล้วน่าจะไม่ต้อง น่าจะต้องไปลองเล่นแบบนอกรอบอีกทีนะ ว่าจะมีฉากจบอื่นไหม คือผมลองแบบจับหน้าอกแล้วอะไรก็แล้ว คือแบบมันไม่มีแบบ มันไม่มีเกรดบอกอะครับ ว่าแบบเธอเป็นแบบมีความสุขไหม คือต้องตีจากสีหน้าเอาล้วนๆเลยครับ ว่าจะแบบให้เธอมีความสุขอะ คือต้องทำแบบ slow motion หรือ ถอดเสื้อผ้ามากก็ถอดไม่ได้ถอดแค่ข้างนอก ไม่รู้เหมือนกัน นะก็ต้องลองไปไขกันดู ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปเล่นดูกันนะ ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ในเพจนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้เลยทางที่เพจของผมได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมถึงจุดนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมสำหรับ พี ซี เนาะ Android ไม่มีนะครับผม ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกมหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็มาลองดูด้วยกันนะครับ เกมนี้น่าสนใจพอสมควรเลย ผมน่าจะไปเล่นนอกรอบอีกทีนึงว่า เล่นยังไงถึงจะพิชิตใจเธอได้ น่าจะมีหลาย ending น่าดูเลยด้วยนะครับผม ใครได้ ending ไหนบ้างก็มาคอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับผม ใครที่เอ่อไม่ผ่านจุดไหนก็มาเข้ากลุ่มได้นะ ผมมีกลุ่มพูดคุยสำหรับเกม H แล้วนะครับ สามารถพูดคุยได้เปลี่ยนความรู้ได้ว่า ทุกคนเล่นฉากไหนกันบ้าง หรือว่าเล่นถึงฉากไหนถึงไปฉากนู้นได้บ้าง หรือยังไงก็มาพูดคุยได้นะครับผมสำหรับใครที่เล่นเกมนี้เนาะก็มาพูดคุยแบ่งปันความรู้กันได้ว่าถึงฉากไหนกันแล้วประมาณนี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
Yeah. Everybody knows that I'm.
อ๋อแล้วก็ ผมเล่นตั้งนานผมเพิ่งมาเห็นตรงนี้ครับ ปรับความสว่าง ตอนแรกท่านผู้ชมเห็นเป็นอย่างนี้มืดๆซึ่งถ้ามากดตรงนี้ ปรับให้เหลือศูนย์นะครับ มันก็ได้ชัดอย่างนี้ ซึ่งทำไปตั้งนานก็เพิ่งรู้นะวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมทำให้มันมืดไว้เพราะว่า การโดนนั่นเองครับ ใช่ การกันช่องบินใช่แล้ว ผมทำเพื่อกันช่องบินครับ ใช่แล้ว ไปแล้ว